ตัวอย่างขั้นตอนยื่นกู้แอปกยศ Connect คลิกเลือก ยื่นคำขอกู้ยืมเงิน และกดถัดไป ใส่ข้อมูลของนักศึกษา ระดับการศึกษาเลือกระดับปริญญาตรี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคเรียนที่ หนึ่ง จังหวัดของสถานศึกษาเลือกกรุงเทพมหานคร ชื่อสถานศึกษาคลิกช่องค้นหาพิมพ์คำว่าเกษมบัณฑิต และคลิกเลือกมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต คณะและสาขาเลือกข้อมูลให้ตรงกับที่นักศึกษาเรียนอยู่ เลือกชั้นปีที่จะกู้ ระบุเกรดเฉลี่ยภาคการศึกษาล่าสุด ใส่รหัสนักศึกษาโดยไม่ต้องใส่ขีด ใส่จำนวนพี่น้องที่กำลังศึกษาอยู่ ไม่รวมผู้กู้ยืม ลักษณะผู้กู้ยืมเงินติ๊กใช่ทุกหัวข้อ ข้อมูลอาชีพเลือกนักเรียนนักศึกษา ประเภทรายได้เลือกไม่มีรายได้ สถานภาพตามกฎหมายโสด คลิกถัดไป ข้อมูลผู้ปกครองกรณีบิดามารดาแยกทางกันนักศึกษาไม่ได้อยู่ในความปกครองของใคร ให้เลือกไม่ทราบข้อมูล ใส่ข้อมูลผู้ปกครองให้ครบทุกหัวข้อระวังสะกดชื่อนามสกุลผิด ข้อมูลอาชีพใส่ข้อมูลให้ตรงกับที่ยื่นเอกสารสัมภาษณ์ ประเภทรายได้ไม่ประจำคือบุคคลที่ใช้เอกสารหนังสือรับรองรายได้กยศ หนึ่งศูนย์สอง ประเภทรายได้ประจำคือบุคคลที่ใช้เอกสารหนังสือรับรองเงินเดือน หรือสลิปเงินเดือนจากทางบริษัท รายได้ต่อปีใส่ให้ตรงกับที่สัมภาษณ์ใส่ข้อมูลผู้ปกครองให้ครบทุกหัวข้อระวังสะกดชื่อนามสกุลผิด กรณีผู้ปกครองไม่ได้ประกอบอาชีพให้เลือก หัวข้อพ่อบ้านแม่บ้านและเลือกไม่มีรายได้ ข้อมูลผู้แทนโดยชอบธรรมให้เลือก บิดาหรือมารดาที่สะดวกในการลงนามสัญญาและแบบเบิกเงินของนักศึกษาตลอดการกู้ยืมเงิน คลิกถัดไป ตรวจสอบข้อมูลโดยละเอียดอีกครั้งหากไม่ถูกต้องให้ย้อนกลับไปแก้ไขให้เรียบร้อย หากข้อมูลถูกต้องครบถ้วนให้ติ๊กที่ช่องสี่เหลี่ยมและคลิกยืนยันคำขอ คลิกกดเพื่อแนบเอกสาร คลิกแนบไฟล์เอกสารตามแต่ละหัวข้อให้ถูกต้อง แนบทีละไฟล์ กรณีแนบไฟล์ไม่ได้ ให้ตรวจสอบขนาดเกิน สิบ เมกะบิตหรือไม่ เมื่อแนบไฟล์ถูกต้องเรียบร้อยแล้วให้ ติ๊กช่องสี่เหลี่ยมและคลิกยืนยันเอกสาร คลิกกลับหน้าหลัก รอผลจากหน่วยงานภายนอกภายในหนึ่งวันทำการ คำขอผ่านการตรวจสอบจากระบบให้กดดำเนินการต่อ ตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องของที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน เมื่อข้อมูลถูกต้องและครบถ้วนให้ติ๊กเลือกที่อยู่ในการจัดส่งเอกสารและคลิกถัดไป เช็คข้อมูลในการกู้ยืมอีกครั้งเมื่อข้อมูลถูกต้องติ๊กช่องสี่เหลี่ยมและคลิกยืนยันคำขอ คลิกกลับหน้าหลัก เสร็จสิ้นการยื่นกู้รออาจารย์กองทุนตรวจสอบและรอผลการอนุมัติ